เราจะสามารถสร้าง Matrix 2มิติ 3 มิติใน Python ได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้มาดูกัน โดย library ที่ผมจะใช้ก็คือ NumPy นะครับ NumPy ก็ถือว่าเป็น library เอาไว้ใช้ในการเก็บข้อมูลที่ใหญ่ๆ ซึ่งเอาไว้ใช้ในงานสาย Data Science โดยเฉพาะเลยนะครับ ใช้แค่ library นี้ก็สามารถสร้าง Matrix ได้แล้วนะ นี่คือข้อดีเลย อย่างแรกเรามาสร้างตัวแปรกัน ซึ่งในการสร้าง Matrix เราจะใช้คำว่า array อันนี้คือ Matrix 1 มิตินะ อันนี้เขาเรียกว่า Matrix 1 มิติ ส่วน 2 มิติสร้างยังไง มา เดี๋ยวมาดูกัน 2 มิติ เราจะสังเกตตรงปีกกานะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้มันง่ายเลยนะครับ ผมใช้วิธีนี้ไม่สับสนแน่นอนครับผม เพราะว่าส่วนคนส่วนมากจะสับสนว่า array 1 มิติ 2 มิติเนี่ย 3 มิติเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง แล้วมันเขียนแล้วมันดูงงใช่ไหมมา เดี๋ยวผมจะเขียนให้มันดูว่ามันไม่งง จริงๆแล้วมันไม่งงนี่นะครับ ให้เราเขียนลูกน้ำตรงนี้นะครับ คั่นระหว่างช่องสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นให้กด enter มาจากนั้นใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ไปเลยให้มันเท่ากันนะครับ เราจะสร้าง Matrix ที่มีขนาดเท่ากันเนาะคือ Matrix อะไร ทีนี้เราจะมาเติมปีกกาตรงนี้กัน วิธีสังเกตเลยนะครับว่า Matrix นั้นเป็น Matrix มิติ ให้สังเกตที่ปีกกาด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดมี 2 ตัวแปลว่าเป็น Matrix 2มิติ ถ้ามี 1 ตัวก็คือ Matrix 1มิตินะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาเขียนต่อได้ Matrix 3คูณ6เนาะอ่ะ3คูณ6ในทางคณิตศาสตร์เนาะ3คูณ6ในทางคอมพิวเตอร์ก็0ถึงก่อน6 0ถึงก่อน3ไม่งงใช่ไหมโอเค ไม่งงแหละ0ถึงก่อน3นะ ก็คือไม่นับ3จะพูดอย่างนี้นะ เพื่อทุกคนเข้าใจโอเคปึ๊บปึ๊บอ่ะครบยัง 1 2 3 4 5 6 โอเค ทีนี้ผมก็ได้ Matrix 2มิติแล้ว เดี๋ยวเรามาสร้าง Matrix 3มิติกัน Matrix 3มิติเนี่ยจะดูยากหน่อย เพราะว่ามันซับซ้อน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันไม่ดูยากเลย อย่างแรก Matrix 3มิติต้องมีปีกกา 3 อัน เขียนไปเลย 3 อัน โอเค จากนั้นเดี๋ยวเรามาสร้างมิติแรกก่อนนะ เออ ต้องบอกว่าเป็นชั้นแรก มันจะมี Matrix 3มิติเนี่ยจะเป็นกว้างคูณยาวคูณลึก เราจะมาสร้างหน้าแรกก่อน เรายังไม่เข้าไปที่หน้าที่2เนาะ เราเหมือนเปิดกระดาษ ซึ่งอันนี้ผมจะทำง่ายๆด้วยการเอาแค่ 4 อันก็พอ ได้นี้แล้วตัวนี้เคาะ จากนั้นก็สร้างเพิ่ม 4 5 6 อะไรก็ไป อะไรก็ว่าไปนะ ก็เครื่องหมายคั่น เครื่องหมายคำว่าคั่น เคาะลงมาเพื่อความไม่งงนะ จะได้ลักษณะนี้นะสามารถทำตามไปได้พร้อมกันเลยนะครับผม โอเคครับ เราได้ลักษณะนี้แล้ว อันนี้คือชั้นแรกของเรา คือ4คูณ3 Matrix ต่อไปเราจะทำชั้นที่ 2 กัน โดยให้เราเลื่อน cursor มาตรงนี้ อันนี้คือชั้นแรก ชั้น 2 นี่ให้เรามาเลื่อนเกือบก่อน อันนี้ แล้วเราเว้นวรรคมาเลย จากนั้นให้เราสร้าง array ให้เราสร้างมิติขึ้นมาใหม่ได้เลย 4 อัน อย่าลืมเคาะ space bar ลงมาด้วยนะครับ เพื่อความไม่งง นี่จะเป็นวิธีเขียนที่จะไม่งงที่สุดแล้ว นี่เห็นไหม 4คูณ3นะครับ อ่ะ อันนี้เกิน โอเค ลบลบ นี่นะครับ4คูณ3นะครับ เท่ากันนะ อันนี้คือชั้นแรก อันนี้คือชั้นที่ 2 ถูกไหม อันนี้คือแถวของชั้นแรก อันนี้คือแถวของชั้นที่ 2 มันจะซ้อนกันอยู่ 2 อันนี้ แล้วจริงๆ เราก็สามารถสร้างเพิ่มได้เรื่อยๆ ตามที่เราต้องการ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถสร้าง Matrix 1มิติ 2 มิติ 3 มิติ ขอเพิ่มเติมนิดนึง 1 มิติเนี่ย จริงๆ เขาจะเรียกว่าเวกเตอร์เนาะ โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณเข้าใจลักษณะของมันแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว